ยังไง <laughs> สุดไหมวัยรุ่นดูเอานะเครื่องเสียงสะเดิดดาก ชุดใหญ่ไฟวัด
อ่า
ไฟลามทุ่งไฟใหม่ปลาอ้อย
เออ เออ
ไฟใหม่กระทะ ไฟใหม่หมอหนึ่ง <laughs> เกินไปวะนะ
ตาลิโตนเถอะเนาะ
อ่าหน้า หนึ่งจุดเก้า เครื่องเสียงปีไหนนะ
สิบหกครับ
ปีสิบหกตัวเริ่มต้น เสียงหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวมาดูกันกับค่างวดเริ่มต้น ห้าพัน นี่อย่างเนี้ย โอ้
ปอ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 
นำขบวน นะ โอ้โห
รถนำขบวน
มันย่านแลนบ่ไหวอยู่ไง
เป็นหยัง
หนักเครื่องเสียงสะเดิดดากครับพี่น้อง <laughs> ไม่แลนหลายบ่ เบิ่งหัวเกียร์ดู โอ้ หัวเกียร์ขึ้นใหญ่เลยปะ
อืม
<laughs>
เป็นตามีแห้งเลยนะไอ้
โอ้ว่าหัวเกียร์น้อยที่ไอเซมรีวิวไปหลายคลิปแล้วคนก็เลยมาซื้อ
เออ เออ เออมาซื้อ
<laughs> นี่จัดหัวเกียร์ใหญ่เลย
เนียน
มันจะเข้าได้บ่มันใหญ่แต่หัว
เอ้
<laughs>
ยของมันมัก
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นวิ่งสามหมื่นโล
อืม
เน้นจอดคันนี้เน้นจอดนะ เน้นจอดแล้วเปิดเครื่องเสียงเต้น
ครับ
นะ <laughs> ไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยวิ่งแค่สามหมื่นโลนะมีจุงมีจอนะ มีวัดบูธ มี อ่าคู่มือ
อืม
มี iPad
iPad
ไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวเลยพี่ มีแว่นก็คืออะไรแว่นไล่กางเกงไปน้ำสั่น
อ่ะ อาร์คไอประตูประตูเดิมเหมือนครับ โอ้โห ชุดเครื่องเสียงเสดิร์ดดากแบบนี้
อืม
อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
หวานเจี๊ยบ
โชว์ท่อหน่อยดิวัยรุ่น โอ้ยเดินหอบด้วย
อืมเดินหอบเดินหอบ
มันเดินหอบแล้วมันจะพังวะปั๊บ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 
น่าจะพังนะพี่
ปั๊บปั๊บ ปั๊บมันจะพังหรือมันเดินหอบ
เออมันจะพัง
โอเค นี่มีสวุงสวิก อันนี้สวิกล็อกเบิร์น
อ่า
อันนี้สวิกตีลังกาม้วนหน้า อันนี้สวิกตีลังกาม้วนหลัง
อ่า
อันนี้อ่าสวิกตีตีลังกาพลิกคว่ำซ้ายขวา
พลิกคว่ำ
กดได้หมด จะเอาสวิกอะไร
ก็ได้ แล้วบัดที่นี่ เอฟ ซี กับเสือเสือ
เสียอย่าง
เสือมาจากสี่ล่ะรถพังแน่รถอีหยังแน่พี่ผมเอาไปมันจะวิ่งได้จริงไหมพี่ โอ้ย
อุ้ย เพิ่งเห็น
อะไรอ่ะ
กระบะมังกรแก้วพญานาค เออ
ป่าพี่น้อง
กระบะมังกรแก้วพญานาคโอ้ยสะเดิดอีกแล้ว
ป่า อุ้ยงามแฮง เป็นตาน้ำใสเนาะ นั่งเล่นน้ำแช่น้ำ
กระบะเขียวแก้วมรกตอ่ะพูดผิดเขียวแก้วมรกตจากเมืองบาดาล
เออ เออ อุ้ย
ยังไงเครื่องเสียงสะเดิดดากโอ้โห
แต่แม่นงามแห้งเนาะรถอีหยังก็ได้
ญาติงั้นไม่มีญาติกันครับ อากเดิมหมดครับ แก๊ปหลังอาคณะ คาร์บอน
อืม
สวย สวยเดี๋ยวผมเป็นสวย <laughs> อุ้ยแม็กเวลยางยีราฟ นะอยากจะบอกว่า
ว่า
วัยรุ่นสร้างตัว
ครับ
แต่งสุดแต่งเต็มสะเดือดดาบแบบนี้เอาไปผ่อนแค่เดือนละห้าพันเก้าพอ ไหวไหม
ไหว
ห้าพันเก้าไหวไหม
พอเลยพี่
โอเค <laughs> ถ้าจะบอกไม่ไหวก็จะลดราคาให้อีก <laughs> เอาลดให้อีกสองหมื่นไป
เอ่อลดอีกเหรอ ลดลดอีกหน่อยได้ไหม ลดสองหมื่นนะ
<laughs> โอ้โหเป็นยังไง ก็อินเตอร์ นะ พัดลม หม้อน้ำเดิม นะโอ้โหอินเตอร์ด้านหน้า นะสวยงาม สุดอีกแล้ววัยรุ่น ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียวออกรถศูนย์บาทปีแรกผ่อน ห้าพันเก้าร้อย ปีที่สองงวด แปดพัน บาทตลอดสัญญา
ปีที่สาม
ปีที่สามปล่อยยึด <laughs> ปีที่สี่พัง
เออ มันพังตั้งแต่ปีที่สามแล้วพี่
ถามจังเลย ไปไหนโทษไปอยู่ประยอนเนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปนี้ใจเย็นนะอ้าววิธีการจองครับกดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
โอ้โหเครื่องเสียงยังพริบครับพี่ครับยังไม่หยุดอีก
อ่า
ไฟกระพริบยังไม่หยุดอีก อ่า
ไฟมันช็อตครับพี่ ไฟมันลัดวงจร
ถ้าลูกค้าเปิดไฟกระพริบแบบนี้ระดับเครื่อง
ครับ
เช้ามาสตาร์ทไม่ติดนะ
ทำไมครับ
แบตหมด <laughs> อ้าวนะเมื่อกี้ได้ถึงไหนแล้ว
อ่า
สุดยัง
สุดแล้ว
โอเคแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว เครื่องเสียงเสด็จ เสด็จแล้ว ใหญ่ไฟวัด กระบะเขียวแก้วมรกตโอ้โห กับกังวดห้าพัน ขับช่วยดิ วีดาวขับกังวดห้าพันครับพี่น้อง